สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีนะคะ วันนี้ครูมายจะมาพาทุกท่านนะคะ สมัคร Canva แบบเพื่อการศึกษานะคะ มีวิธีการทำง่ายๆ แล้วก็ตอนนี้ Canva นะคะได้อัปเดตตัวการสมัครแบบ Canva for Education นะคะ ให้กับศิษย์ของคุณครูทุกท่านนะคะ มีวิธีการทำแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูต้องเตรียมเอกสารที่เป็นตัวที่จะรับรองว่าคุณครูนะคะ เป็นคุณครูนะคะ อาจจะเป็นบัตรประจำตัวข้าราชการที่ยืนยันว่าเราเป็นคุณครูอยู่ณโรงเรียนไหนนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่เป็น อัตราจ้างนะคะ อาจจะเป็นหนังสือรับรองว่าเราเป็นคุณครูอยู่นะคะ หรือเป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะนำหลักฐานยืนยันว่าเราเป็นครูครูนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่คุณครูที่สอนระดับ อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ รวมไปถึงคุณครูที่อยู่ในสายของอาชีวะนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เราก็เข้าเว็บไซต์นะคะ Canva นะคะ โดยที่พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Canva นะคะ ก็จะเข้ามาในลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท canva ดอท คอม นะคะ ก็จะเข้ามาในหน้านี้เลย ก่อนอื่นถ้าเกิดเรายังไม่ได้ มีบัญชีของการใช้ Canva นะคะ ขอให้คุณครูไปเลือกคำว่าสมัครใช้งานนะคะ อยู่ที่ขวามือนี้นะคะ คลิกสมัครใช้งานได้เลยนะคะ เขาก็จะให้ทำการ เขาก็จะให้ทำการเลือกบัญชีนะคะ ว่าเราจะใช้อีเมลไหนในการสมัครนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ อีเมลที่ใช้สมัครจะเป็นอีเมลส่วนตัวนะคะ จะเป็น Gmail Hotmail เมลอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีจะเป็นเมลขององค์กรก็ได้นะคะ สมัครเลยนะคะ ไปที่ดำเนินการต่อด้วย Google ก็ได้นะคะ หรือจะดำเนินการต่อด้วย Account ของ Facebook นะคะ หรือใครมีอีเมลนอกเหนือจาก Google นะคะ ก็เลือกปุ่มดำเนินการต่อด้วยอีเมล อันนี้ครูมายสาธิตเรื่องของดำเนินการต่อด้วย Google นะคะ เราก็ทำการเลือกบัญชีที่เราจะสมัครเลยนะคะ ใครมีบัญชีของ Gmail แบบธรรมดานะคะ ก็สามารถสมัครได้ ก็ทำการคลิกเลือกได้เลยนะคะ พอสมัครเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะถามนะคะว่าเราจะใช้ Canva เพื่อทำอะไรนะคะ ในที่นี้เรากำลังจะสมัครใช้งานในสิทธิการเป็นคุณครูนะคะ เราก็ให้เลือกครูนะคะ ก็คลิกเลือกที่คำว่าครูได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะคะ ถ้าเรามีเอกสารพร้อมที่จะ ทำการสมัครใช้งานนะคะ เราก็จะทำการสมัครใช้งาน Canva แบบ เพื่อการศึกษาได้เลยนะคะ โดยที่ Canva เพื่อการศึกษาก็จะเทียบเท่ากับ Canva แบบโปรนะคะ ซึ่ง ทางบริษัท Canva นะคะ ให้สิทธิพิเศษกับคุณครูนะคะ สามารถใช้ได้ฟรีเลยนะคะ เราก็กดที่คำว่าเริ่มใช้งานนะคะ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีเอกสารนะคะ แต่เราต้องการที่จะใช้งานตัว Canva แบบฟรีๆนะคะ คุณครูก็กดข้ามไปก่อนนะคะ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะตอนนี้นะคะ ก็จะมาในหน้าของ Canva หน้าหลักของ Canva นะคะ ซึ่งในหน้าหลักนี้ก็จะสามารถที่จะทำงานแบบพื้นฐานที่อยู่ในการใช้งานแบบ Canva แบบฟรีได้นะคะโดยที่นะคะถ้าเกิดเราใช้งานแบบ Canva แบบฟรีนะคะ เราจะมีวิธีการสังเกตนะคะ ได้จากตรงบริเวณนะคะ มุมบนที่เป็นรูปของเรานี้นะคะ แล้วไปที่คำว่าตั้งค่าบัญชี เราจะดูว่าเราใช้งานแบบ Canva แบบฟรีธรรมดาหรือ Canva แบบโปรนะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ให้คุณครูไปที่คำว่าการเรียกเก็บเงินและทีมนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้นะคะ มันจะขึ้นบอกว่าของเรานี่นะคะ เป็นแบบฟรีอยู่นะคะ จะมีวิธีการชำระเงินนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ เราก็ให้เรารู้ว่าเรายังใช้แบบฟรีอยู่นะคะ พอเรามองมาที่ตรงบริเวณการสมัครใช้งานนี่นะคะ มีคำว่า Canva เพื่อการศึกษาลงทะเบียนฟรีนะคะ เนื่องจากที่เราไปเลือกนะคะจำได้ไหมคะ ตอนที่เราเลือกว่าเราเป็นครูนะคะ Canva เขาจะพาเราสมัครใช้งานแบบเพื่อการศึกษาเลยนะคะ ซึ่งคุณครูสามารถที่จะกดปุ่มนี้นะคะ ลงทะเบียนฟรีได้เลยนะคะ หรืออีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้ามาตรงหน้านี้ได้นะคะ หาไม่เจอนะคะ ที่บริเวณแถบด้านบนนะคะ จะมีคำว่าราคาอยู่นะคะ มีคำว่าราคาอยู่ แล้วก็มีคำว่าเพื่อการศึกษา เราก็คลิกที่บริเวณเพื่อการศึกษานี้ได้เลยนะคะอพอคลิกไปนะคะ จะมาในหน้า canva dot com นะคะ แล้วก็ slash education นะคะ จะเป็นการสมัครแบบ Canva เพื่อการศึกษานะคะ ซึ่งเราก็จะเริ่มสมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ ก็ไปที่คำว่าสมัครใช้งานเลยนะคะ เลือกตรงนี้อ่ามาในหน้านี้นะคะ ก็จะเหมือนกับหน้าแรกที่เราเปิดเข้ามานะคะ เขาก็จะพาเราเริ่มใช้งานแบบ Canva เพื่อการศึกษานะคะ ให้เรากดที่คำว่าเริ่มใช้งาน เราต้องมีการตรวจสอบนะคะ ชื่อของเรานะคะ ให้เราตั้งชื่อนามสกุลและชื่อโรงเรียนนะคะ เป็นชื่อเดียวกับเอกสารที่เราจะแนบนะคะ เพื่อการยืนยันว่าเราเป็นคุณครูจริงๆนะคะ แล้วก็ชื่อโรงเรียนของเรานะคะ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ส่วนคำว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนอันนี้ไม่บังคับนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อที่ปุ่มนี้ได้เลย เมื่อมาถึงขั้นที่สองนะคะ เขาจะให้ยืนยันว่าคุณเป็นคุณครูจริงๆนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะให้แนบเอกสารนะคะ เอกสารที่มีชื่อของเรานะคะ ชื่อเต็ม มีชื่อโรงเรียนหรือชื่อองค์กรนะคะ แล้วก็วันที่ที่เราทำงานอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งไฟล์ที่จะแนบนะคะ เป็นได้ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ พี เอ็น จี แล้วก็ไฟล์ JPEG นะคะ ถ้าเรามีเอกสารพร้อมแล้วนะคะ กดที่คำว่าประเภท อ่า แล้วก็เลือกรูปที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีให้เห็นรูปภาพที่เราทำการถ่ายมานะคะ แล้วก็กดปุ่มคำว่าดำเนินการต่อด้านนี้นะคะ ด้านล่าง อ่า เขาก็จะบอกว่าใบสมัครของคุณอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ Canva ก็จะพิจารณาแล้วตอบกลับมานะคะ เราก็กดปุ่มดำเนินการต่อ อ่า มาถึงขั้นตอนที่สองนะคะ เขาจะให้เราบอกว่าเราเรียน อ่ะ เราสอนวิชาอะไรนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ วิชาที่เราสอนตามนี้ได้เลย ซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งวิชานะคะ แบบนี้แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราสอนในระดับชั้นไหนนะคะ ประถม มัธยมต้น มัธยมปลายนะคะ เราก็เลือกได้เลย ประถมคือชั้นไหนบ้างนะคะ เราก็คลิกเลือกได้เลย มัธยมนะคะ คือชั้นไหนบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครที่สอนในระดับอาชีวะนะคะ ก็ให้เทียบโอนเอานะคะว่าควรจะอยู่ในระดับไหนเมื่อเทียบ เมื่อเทียบกับสามระดับนี้นะคะ เมื่อเราเลือกชั้นและวิชาที่เราสอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดส่ง พอกดส่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอการพิจารณาจากใน Canva นะคะ ว่าจะให้เราใช้ Canva แบบเพื่อการศึกษาได้หรือไม่นะคะ คุณครูก็ไปตรวจสอบอีเมลของเราเลยนะคะ ว่ามีการตรวจมีการตอบกลับมาหรือเปล่านะคะ ก็ต้องเป็นอีเมลที่เราสมัครไปนะคะ อ่า ก็จะมีอีเมลตอบกลับจาก Canva นะคะ อันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าได้รับจดหมายนะคะ เรียนชื่อเรานะคะ แล้วก็ได้รับใบสมัครจาก Canva แล้วนะคะ เราก็จะทำการตรวจสอบนะคะ โดยปกติก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ และถ้าเกิดเราใช้งานได้อย่างไรนะคะ เขาก็จะมีอีเมลตอบกลับมาว่าเอกสารของคุณผ่านการยืนยันนะคะ สามารถที่จะปรับใช้เป็น Canva แบบเพื่อการศึกษาหรือ Canva for Education นะคะ แล้วก็จะใช้งานผ่านตัว Account นี้ได้เลยนะคะ ตรงปุ่มนะคะคำว่าลอง Canva Pro ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ตรงคำว่าฟรีนะคะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่าการศึกษานะคะ เดี๋ยวครูไม้จะเปิด Account เป็นเพื่อการศึกษาแล้วให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรอ่าอันนี้นะคะ จะเห็นว่าปุ่มคำว่าลองใช้ Canva Pro จะหายไปแล้วนะคะ จะมีคำว่าการศึกษาแทนนะคะ และเมื่อเราได้ Canva แบบ for Education หรือ Canva เพื่อการศึกษานะคะ รูปภาพในการใช้งานก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้ Canva แบบ Pro นะคะ ก็จะให้เราใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ได้นำเสนอเรื่องของการสมัคร Canva แบบเพื่อการศึกษานะคะ แบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้ให้คุณครูทุกคนนะคะ ได้สมัครใช้งานกันนะคะ อย่าลืมเข้าไปสมัครกันนะคะ ติดขัดอย่างไรสอบถามมาได้ใต้คลิปเลยนะคะ ขอฝากช่องครูมายปานทิพย์ดอนขันไพไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ